อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education พบกับรายการไม่รู้ไม่ได้นะ รายการที่ตอบโจทย์ปัญหาแบบเข้าใจง่ายทำได้ชัวร์
How to พรินต์โปสเตอร์ขนาดใหญ่โดยใช้ เอ สี่ ต่อกัน อยากพิมพ์ภาพโปสเตอร์ที่มีขนาดใหญ่ไว้ทำสื่อในช่วงเทศกาลห้ามพลาดคลิปนี้ครับ ขั้นแรกเปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมา สอง ไปที่แถบเค้าโครงหน้ากระดาษขนาดให้เลือกเป็น เอ สี่ สาม จากนั้นไปที่แถบระยะขอบเลือกระยะขอบแบบกำหนดเอง สี่ กำหนดระยะขอบให้เป็นศูนย์ทั้งหมดเพื่อให้เวลาปริ้นจะได้ใช้กระดาษคุ้มค่ามากที่สุดครับ แล้วกดตกลง ห้า ไปที่แถบแทรกเลือกรูปภาพที่ต้องการ แล้วกดแทรก หก จัดรูปภาพให้ได้ขนาดที่ต้องการ โดย หนึ่ง ช่องจะเท่ากับกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นครับ เจ็ด เมื่อจัดขนาดรูปภาพเรียบร้อยแล้ว ให้ไปที่แถบไฟล์ เลือกพิมพ์ จะเห็นตัวอย่างของแต่ละหน้าที่เรากำลังจะพิมพ์ เมื่อเช็คเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถกดพิมพ์ได้เลยครับ แค่นี้ก็จะได้โปสเตอร์ไปจัดบอร์ด หรือตกแต่งได้ตามต้องการแล้วนะครับ